เนื่องจากว่ามีคนไปโพสต์ก่อน บอกว่ายืนตากแดดฆ่าโควิดได้
อืม
นะครับ ประเด็นนี้ทางกระทรวงดิจิทัลก็ออกมาว่าเป็นข่าวปลอม แสงแดดนะฮะมันฆ่าเชื้อไวรัสไม่ได้
ที่เขาบอกเป็นข่าวปลอมเพราะว่าเขาบอกว่าแสงแดดเนี่ยยืนตากแดดเนี่ยช่วยฆ่าเชื้อ
ครับ
ไวรัสตัวนี้ได้แต่จริงๆแล้วแดดเนี่ยความร้อนของแดดเนี่ยอุณหภูมิมันไม่ถึง
ครับ มันไม่ถึง
ที่จะไปฆ่ามันได้แต่แดดเนี่ยมันมีคุณค่าตรงที่ว่ามันไปกระตุ้นภูมิของร่างกายนะครับให้เกิดวิตามินดีและใช้วิตามินดีไปฆ่ามันอีกทีหนึ่ง
ถูก อ่า
อันนี้สำคัญที่สุดเลย
มันแปลว่าเป็นคนละประเด็นกันแล้ว
คนละประเด็นกัน
คนละประเด็นนะ
คนละประเด็นคือในการศึกษาเนี่ยนะฮะในของ
ครับ
องค์กรอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าวิตามินดีเนี่ยมันป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับเขาบอกว่าการขาดวิตามินดีเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
อาจส่งผลกระทบต่อภูมิคุ้มกันของเราได้
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าตัววิตามินดีเนี่ยมันมีบทบาทในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผมอยากเอาเรื่องนี้มาขยายให้ฟัง
ครับ ครับ
นะครับและเรื่องวิตามินดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมีมานานแล้วแดดเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าไม่มีแสงแดดไม่มีดวงอาทิตย์มันเกิดอะไรขึ้นครับคือมนุษย์เนี่ยมันตกอยู่ภายเขาเรียกอยู่ในใต้เงื่อนไขของธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น แสงแดดเนี่ยมันต้องให้พลังงานกับมนุษย์แน่นอนนะครับในผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยห่วงโซ่อาหารชั้นต่ำที่สุดเนี่ยคือบรรดาพืชทั้งหลายเนี่ย
ใช่ครับ พืช ครับ
พืชทั้งหลายเนี่ย สีเขียวที่พืชได้มาหรือไอตัวสารสีส้มสีแดงที่พืชสังเคราะห์ขึ้นมาสีเหลืองที่สังเคราะห์ขึ้นมาสังเคราะห์มาจากแสงแดดแสงแดดปรุงให้เกิดคลอโรฟิลล์ขึ้นมาถูกไหมครับ
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ ถูก ถูกครับ
เนี่ยแสงแดดเป็นตัวให้พลังงานปรุงสังเคราะห์ทำให้เกิดสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอยู่ในพืชทั้งหมดเลย
ครับ ถูก
แล้วก็มนุษย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ทานเข้าไปนะครับเท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของพระอาทิตย์หรือธรรมชาติโดยตรงเมืองไทยเป็นเมืองแดดนะครับเป็นเมืองที่ร้อนมาก
ครับ ใช่ครับร้อนมาก อืม
แต่คนไทยรู้ไหมคนไทยในเมืองเนี่ยขาดวิตามินดีเนี่ยถึง 65% ครับคุณรู้ไหมว่าตากแดดมันได้อะไรหนึ่งเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้
อืม
ฆ่าเชื้อโรคคือร่างกายมันสร้างภูมิขึ้นมา
ครับ
มันทำให้กระดูกเราแข็งแรง
อ่า
มันลดความเจ็บปวดได้
ครับ
และสำคัญนะฮะคนที่มี คอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ย
อืม
ไปยืนที่แดดเนี่ยทำให้คอเลสเตอรอลลดลง
อืม
ไปยืนที่คนที่มีเป็นเบาหวานสูงๆเนี่ยไปยืนตากแดดเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้น้ำตาลลดลงน้ำตาลในเลือดลดลงได้
อืม
คนที่มีความดันสูงเนี่ยเขาบอกว่าความดันลงทันที
อืม
40 มิลลิเมตรประหลอดทันทีนะครับ
อืม
และสำคัญที่สุดเนี่ยมันไปเพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจน
ครับ
มันทำให้ฮีโมโกลบินที่ตัวที่เม็ดเลือดแดงเนี่ย
อืม
มันสามารถเอาออกซิเจนเนี่ย
มากขึ้น
ได้มากขึ้นแล้วก็ลำเลียงไปส่งตามส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นออกซิเจนสำคัญมากเพราะฉะนั้นการตากแดดทำให้ออกซิเจนในเลือดมากขึ้น
ครับ ครับ อืม
กระตุ้นไทรอยด์ในการเพิ่มการเผาผลาญของอาหาร
อืม ครับ
และสำคัญที่สุดเนี่ยกระตุ้นฮอร์โมนเพศ
อืม
กระตุ้นฮอร์โมนเพศ
ของผู้ชาย
ของผู้ชายแล้วก็เขาบอกว่าใต้ผิวหนังเราเนี่ยมันไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งเรียกว่าโซริโทนะครับ
ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้ไปสร้างไอสารตัวหนึ่งเรียกเมลาโทนิน
อืม
ไว้สำหรับการนอนหลับ
การนอน
การนอนหลับถ้าการนอนหลับเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นภูมิเพิ่มภูมิในร่างกาย
ครับ ครับ
และควบคุมในระบบในร่างกายได้ดีเลยการที่แดดส่องเข้ามาคอเลสเตอรอลที่อยู่ใต้ผิวหนัง
ครับ
มันเปลี่ยนเป็น D3
ครับ
เปลี่ยนเป็น D3 ที่ D3 มันยังใช้ไม่ได้เต็มที่มันต้องผ่านไตกับตับไตกับตับมันถึงเปลี่ยนเกิดปฏิกิริยาเคมีไฮดรอกซีนะครับขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้มันถึงจะเปลี่ยนขึ้นมาได้เปลี่ยนเป็น D3 ขึ้นได้แล้วเข้าสู่กระดูกแล้วดูในมุมนะครับอาหารเนี่ยอาหารที่เกิดขึ้นมาเราจะเห็นว่าอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆเนี่ยถ้ากินแคลเซียมสูงๆไปเนี่ยโดยที่ไม่มีวิตามินดีเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มันต้องมีวิตามินดีเข้าไปมันถึงดึงแคลเซียมฟอสฟอรัสหรือสารอาหารต่างๆเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ถึงทำงานได้เต็มที่
ถึงเกิดกระดูกได้มันต้องมีตัวประกอบหลายตัว
เนี่ย ถึง ถูกต้องเลยครับ
ครับ
แล้วยังไม่พอนะฮะพวกเราตากแดดเนี่ย เราตากแดดประมาณตอนเที่ยงตอนตั้งแต่10 โมงเช้าถึงบ่าย
ถึงบ่ายโมง
2
ครับช่วงไหนก็ได้15 นาที
ใช่ครับช่วงเวลา4 ชั่วโมงเนี้ย10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ช่วงเนี้ยเขาบอกว่ามันมีลำแสงเนี่ยรังสีเนี่ย
อ่าช่วงไหนก็ได้
UVB สูง
ครับ
รังสี UVB ขอเวลาแค่15 นาทีแต่ว่าคุณต้องเปิดพื้นที่ให้โดน
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าคุณมีอะไรบล็อกคุณไม่ได้
อืม
ต้องให้เรียนให้ทราบนิดนึงนะฮะเราอย่าหาว่าผมโป๊นะครับก็ถอดเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยเอาหลังเนี่ยโดนแดด
อ่า หลังหลัง อ่าครับผม
เอาหลังโดนแดดจะดีที่สุด
ครับ
พยายามก็ได้ตรงส่วนไหนเนี่ยให้มันกระทบกับแดดให้เต็มพื้นที่เนี่ย
ครับ
15 นาทีพอฮะ
15 นาทีเท่านั้น
มันจะได้ชาร์จไปเต็มที่เลยแต่ถ้ามีเสื้อหรือนั่งอยู่ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่
นะครับ ไม่ได้ประโยชน์
ยังมีนะครับมีงานวิจัยเยอะแยะออกมาเลยนะฮะก็บอกว่างานวิจัยนะบอกว่า
ครับ
แสงแดดเนี่ยลดไข้หวัดใหญ่เนี่ยงานวิจัยหลายตัวเลยนะครับว่าลดไข้หวัดใหญ่เนี่ยคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
40% เนี่ย นะครับลดเหลือ 13% ลดลงมานะฮะจาก
อืม
40 เหลือลดเหลือ 13% นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยมีของด็อกเตอร์คนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับ ดร.จอห์นแคนเนสนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันสัมพันธ์ไข้คนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่อเมริกาเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยสัมพันธ์กับ
ครับ
ปริมาณของวิตามินดีในร่างกายหรือเปล่านะครับเขาก็เลยให้คนไปตากแดด
อืม อืม
แล้วก็ให้กินวิตามินดีด้วย
อ่า
ประมาณ 2,000 IU
อ่า
นะครับเขาเปรียบเทียบระหว่างคนตากแดดกับคนกินวิตามินดีด้วยเนี่ยกับคนที่ไม่กินและไม่ตากแดดเนี่ย
อ่า
ผลปรากฏว่า คนที่ไม่ได้กินและไม่ตากแดดเนี่ยเป็นหวัดแทบจะ
ครับ
ตาที่มันต่างกันนะผมใช้คำว่า เท่าตัวเลยครับเท่าตัวเลย
อือหือ ผลต่างเท่าตัว
คนละเรื่องเลย คนที่ตากแดดกับคนที่กินในวิตามินดีเข้าไปเนี่ยจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ครับผม
ไม่เป็นหวัด อืม
แล้วก็ยังมีงานเยอะแยะนะฮะหลายชิ้นเราบอกว่า ถ้าตากแดดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแสงแดดเนี่ยจะไปกระตุ้นวิตามินดี
ครับ ครับ
ทำให้ลดจากการเป็นหวัดได้ถึง 50% นะครับถ้าแดดเนี่ยมาโดนที่ผิวหนังนะครับมันเกิดกระบวนการ
ครับ
hydroxylation ที่ตับไตแล้วก็เปลี่ยนเป็นวิตามินดีสาร
ครับ
แล้วมาโดนที่ผิวหนังเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะดีอย่างเดียวนะฮะมันได้วิตามิน A เข้าไปด้วย
อืม
วิตามิน A ก็ต้านเชื้อไวรัสได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการโดนแดดเป็นส่วนที่ผมใช้คำว่า ส่วนช่วยทำให้เรามีภูมิขึ้นมาทันทีเลยเรารู้ไหมฮะไอตัวไขกระดูกของเราเนี่ยไขกระดูกของเราเนี่ย ไขกระดูกเราเป็นตัวสร้างเซลล์ต้นกำเนิดเรียกว่าสเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์
ไอตัวสเต็มเซลล์ตัวเนี้ย สำคัญที่สุดสร้างอะไรรู้ไหม สร้างไอ้เขาเรียกว่าไอตัว B เซลล์กับ T เซลล์
ครับเป็นยังไงอะพี่
B เซลล์กับ T เซลล์ตัวเนี้ยเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคเป็นทหาร
ครับ อืม
หน่วยลาดตระเวนเม็ดเลือดขาวเรามีเม็ดเลือดขาวเรามีทั้งหมด2โหล
เม็ดเลือดขาว อ่ะ
24ตัว
ครับ
ทั้ง24ตัวเรามีหน้าที่ในการ ผมใช้คำว่ากำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเราทั้งหมดเลยนะครับ
ลาดตระเวนกำจัดเชื้อโรค ครับ
วิตามินดีเป็นตัวสร้างไขกระดูกสร้างสเต็มเซลล์
อืม อืม
สเต็มเซลล์เป็นตัวสร้างเขาเรียกว่า B เซลล์กับ T เซลล์
อ่ะกับ T cell
B เซลล์มันไปที่ไหนรู้ไหม B เซลล์มันไปที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
ไปที่ลำไส้เล็ก
ครับ
ส่วนไอ้ T เซลล์มันไปที่ม้าม
อืม
ทั้งสองตัวนี้มันสัมพันธ์กับ เขาเรียกแบคทีเรียตัวดี
ครับ
เขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาเลยบอกว่าภูมิต้านทานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
70% มาจากลำไส้
ครับ
อีก 30% มาจากจิตใจ
อ๋อ
ความเครียดเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันไปเบรกทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยในตัวที่จะทำงานได้เต็มที่เนี่ยทำงานไม่เต็มที่
อืม อืม
30% เกิดจากจิตใจ
ครับ
อีก 70% มันเกิดที่ลำไส้เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงให้ลำไส้เราเป็นยังไงแข็งแรง
อืม อืม อืม
การที่ทำให้ลำไส้แข็งแรงก็เกี่ยวกับเรื่องแบคทีเรียตัวดีแบคทีเรียตัวดีควบกับเม็ดเลือดขาวตัวดีเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะอยู่ตามเขาเรียกว่า
อาหาร
เส้นท่อน้ำเหลือง
ครับ
ตัวเส้นน้ำเหลืองทั้งหมดเลยเส้นน้ำเหลืองเราเนี่ยมันจะเดินตีคู่ไปพร้อมกับอะไร
ครับ หลอดเลือด
เส้นหลอดเลือดเราทั้งหมดอยู่ในร่างกายทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวมันจะเข้าออกระหว่างเส้นเลือดของเรากับไอ้
น้ำเหลือง
ท่อน้ำเหลืองของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ท่อน้ำเหลืองเราเนี่ยมันไม่มีตัวปั๊มเหมือนหัวใจเหมือนหลอดเลือด
ครับ ครับ อืมอืม
ท่อน้ำเหลืองเราเพราะฉะนั้นท่อน้ำเหลืองเราเนี่ยเวลาคนเนี่ย จะทำให้น้ำเหลืองเราดีต้องทำยังไง
ขยับ
ขยับครับ เขาบอกว่าการจำ
อืม
การวิ่งการเดินเร็วการแกว่งแขนเป็นตัวกระตุ้นภูมิเราทั้งหมดเลย
ไขว้แกว่งแขน อ่า ครับ
เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วเรากระตุ้นตอนนั้นนะถ้าไปกระตุ้นตอนเที่ยงสัก15 นาที
ตากแดด โอ้โห
สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรมันป๊อกอ่ะมันได้ประโยชน์อ่ะ
อืม
แล้วเรากินอาหารที่ไปบำรุงเกี่ยวกับไอตัวแบคทีเรียตัวดีแบคทีเรียตัวดีชอบอะไรฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขาบอกมันมีโปรไบโอติกมีพรีไบโอติกเขาเรียก2ตัวเรียกว่าซินไบโอติก
ครับ ครับ
โปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียตัวดีเขาเรียกแลคโตไบซิลัสที่เรากินโยเกิร์ตเข้าไป
ครับ
ตัวแลคโตไบซิลัสถ้าจะเกิดขึ้นมาได้มากเนี่ยมันต้องกินอะไรฮะกินไฟเบอร์เยอะๆ กินอะไรที่เป็นผักผลไม้เยอะๆเพราะฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยอันดับแรกเลยออกกำลังกายตากแดดกินอาหารที่มีผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงๆ
ผลไม้ ครับ อืม ครับ
กินโยเกิร์ตพวกนี้จะช่วยเราได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีงานนะฮะทำไมคนอิตาลี
ครับ ครับ ครับ
คนยุโรปทำไมเสียชีวิตได้มากคนอเมริกันเสียชีวิตได้มากชอบดื่ม
ชอบดื่ม
รู้ไหมว่าแอลกอฮอล์เนี่ยหนึ่งแก้วนะขนาดประมาณสัก8 ออนเนี่ย
อ่าฮะ
8 ออนเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ย มันไปลดระดับวิตามินดีเหลือ
ครับ
0% ถ้าเรากินแอลกอฮอล์แก้วหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะประมาณ8 ออนเนี่ย
ครับ
มันจะไปลดระดับวิตามินดีในร่างกายเราเป็นศูนย์ไม่มีเลย
กี่วันครับพี่
และวิตามินดีมันใช้ระยะเวลาประมาณจะบิวตัวเองจะ boost ตัวเองขึ้นมาเนี่ยใช้ระยะเวลา7วันกว่าจะ boost ขึ้นมาได้แต่ที่เวลา
โอ้โห
boost ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องมีอาหารถึง
ครับ
คุณต้องตากแดด
อืม
แล้วคนอิตาลีคนสเปนคนฝรั่งเศสคนอเมริกันเท่ากับว่าทุกวันคุณกินอย่างเงี้ยคุณตายแน่นอน
อืม
ตากแดดนี่ช่วยได้หมดเลยตากแดดเนี่ยมันช่วยโรคอะไรไหม
นะ
ช่วยโรคมะเร็งเกือบทุกชนิดนะฮะลำไส้ใหญ่มะเร็งที่ เขาเรียกต่อมลูกหมากมะเร็งที่เต้านมของผู้หญิงมันช่วยแบบเด็ดขาดมากเลยและยังไม่พอนะครับยังไม่พอไม่ใช่มะเร็งอย่างเดียวนะฮะ
อ่า อ่า วิตามินดี อ่า
โรค SLE
อ่า
โรคของโรคพุ่มพวง
อ่า SLE
นะครับโรครูมาตอยด์
อ่า
โรคเกี่ยวกับโรคไขข้ออักเสบนะครับโรคเกาต์โรคสะเก็ดเงินนะครับโรคปอกเรียกปอกปลายประสาทอักเสบโอ้โหมันช่วยได้เยอะมากเลย
โอ้โหสารพัดเลย
เพราะวิตามินดีเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายนะมันไม่ใช่วิตามินดีเขาเรียกมันเป็นดีฮอร์โมน
ครับ อ่า
มันเป็นฮอร์โมนนะฮะแล้วเป็นฮอร์โมนพวกนี้มันเป็นทำงานคล้ายๆสเตียรอยด์ทำงานที่มันจ่ายออกไปเนี่ยในต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยมันสุดยอดเลย
ครับ อืมอืม อืม
นะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณหมอชวรานะครับคุณหมอมนตรีนะครับแล้วก็
อ่าครับผม ครับ
ด็อกเตอร์หลายๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามที่ให้
ครับ ครับ